สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องจับฉ่ายสายเหน่อนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเมนูง่ายๆยามเช้าครับ ก็คือจะทำข้าวผัดเบคอนให้ดูกันนะครับ วัตถุดิบก็มีหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีนี่ครับข้าวสวย ตักแล้วพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ เบคอนครับหั่นชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก แล้วก็กระเทียมสับครับ แล้วก็นี่ไข่ไก่ วัตถุดิบก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันครับ มาที่ขั้นตอนการผัดนะครับ เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเลยครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ น้ำมันใส่น้อยๆไปก่อนเพราะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะแฉะครับ ให้น้ำมันร้อนพอประมาณนะครับ ไม่ต้องร้อนจัดครับ ใส่กระเทียมสับลงไปเลย ให้กระเทียมเหลืองสักนิดนะครับ ค่อยใส่เบคอนตามลงไป ผัดได้สักพักเวลากระเทียมเราเริ่มหอมมีกลิ่นหอมนะครับ เราก็ใส่เบคอนตามลงไปเลยครับ เคี่ยวไว้สักพักนะครับ ให้เบคอนค่อนข้างจะเหลืองสักหน่อย แล้วเราค่อยใส่ไข่ตามลงไป นี่เบคอนของเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่ไข่ครับ แล้วก็เคลียร์เบคอนพักไว้ข้างกระทะก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับ ใส่แล้วเราก็คนให้ไข่แตกผสมกันนะครับ แล้วก็ทิ้งให้ไข่เซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่ง นี่ครับพอไข่เราเยิ้มๆเซ็ตตัว ได้พอประมาณนะครับเราก็เอาข้าวมาใส่เลย เพื่อจะให้ข้าวกับไข่เข้ากันครับ เมื่อเราผัดข้าวกับไข่แล้วก็เบคอนเข้ากันนะครับเราก็จะมาเริ่มปรุง อันแรกเลยนะครับน้ำปลานะครับ ไฟพอประมาณครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลทราย ชิมตามรสชาติที่ถูกปากของเราเองครับ แล้วก็นี่ครับผงชูรสนิดหนึ่ง แล้วเราก็มาผัด สักพักนึงนะครับ ท่านที่ไม่เคยผัดลองผัดใหม่ๆก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ลองชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาติแบบไหนถูกปากเรา ทำแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆครับ เมนูง่ายๆครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าทำ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวตักใส่จานเราตกแต่งให้ดูกันครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้าวผัดเบคอนไข่ของเรา เรามากินกับเครื่องเคียงครับนี่ก็ ใส่ต้นหอมไปหน่อยนึงนะครับ ก็โรยผักชีครับ แล้วก็เอาพริกไทยโรยใส่หน่อยครับ ถ้าใครชอบบีบมะนาวก็บีบมะนาวใส่ด้วยนะครับ นี่ครับ ข้าวผัดไข่เบคอน เมนูง่ายๆครับ ตื่นเช้ามาทำแป๊บเดียวก็ได้กินวันหยุด และท่านที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าเกิดว่า ชอบและถูกใจเมนูนี้ก็ฝากช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจับฉ่ายสายเหน่อด้วยนะครับ เมนูง่ายๆครับ ขอบคุณครับ